สวัสดีค่ะทุกคน ก็ทุกคนรู้เนอะว่ากิ๊กทำ farm ใช่ไหม ปีนี้เราก็เลยมีไอเดียว่าเราอะอยากจะทำคอนเทนต์เพื่อที่ให้คนอะที่อยู่ไกลๆเราเนี่ยยังได้รู้จัก Green Me มากขึ้นกว่าเดิมอยู่ เราก็เลยมีไอเดียว่าเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่ใช่ไหม เลยอยากจะเปิดฤกษ์ปฐมฤกษ์คอนเทนต์ด้วยการทำกับข้าวให้แม่กิน แต่การทำกับข้าวให้แม่กินโดยที่ให้แม่มานั่งเฉยๆแล้วก็ดูเราทำมันง่ายเกินไป วันนี้ก็เลยจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกมาให้หม่าม้าทำช่วยเปิดฤกษ์คอนเทนต์วิดีโอแรกของ farm หน่อย เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ดีไม่ได้แล้วนะ ก็จะเป็น <laughs> มาลองกันเลย เดี๋ยวเราไปพาหม่าม้าเข้ามาในห้องครัวกันนะคะ แล้วก็จะให้หม่าม้านั่งตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายกติกาให้หม่าม้าฟังว่าวันนี้ม้าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ที่ป้าเขายังไม่รู้นั่นก็คือป้าจะต้องโดนปิดตา แต่เดี๋ยวให้ป้าเข้ามาก่อน
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ นั่งดีๆก่อนสิ นั่งดีๆสบายๆผ่อนคลาย
อ่ะ ผ่อนคลาย
สบายๆ ไม่ต้องไปมองที่โต๊ะ
อืม
อ่ะ ถอดแว่น
มองหน้าหนูนะ
เอามองหน้าหนูไงแว่นสวยใช่ไหม
อ่า ใช่
ได้ อ่ะ มาถอดแว่นก่อน
ยายไหวใจร้าย
<laughs> ถอดแว่นเลยค่ะ
อ่ะ อ่าถอยแว่นเลยเอาลอง
ห้ามหลับห้ามกลนะ
อืม
อ่า ปิดตา อ่ะพร้อมนะ
อ่า พร้อมค่ะพร้อมอืม
การที่จะมาให้ไก่กาอย่างกิ๊กเนี่ยทำกับข้าวให้กินเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรพิเศษกันหน่อย
อืม เอาโอ้
กติกาวันนี้ก็คือว่า เดี๋ยวจะให้ม้าทายว่าวันนี้หนูจะทำกับข้าวอะไร
อืม
โดยที่ให้หม่าม้าเนี่ยชิมส่วนผสม
ค่ะ อืม อืม
บางอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ทายว่าวันนี้จะทำอะไร
อืม
ถ้ามาทายถูกมีรางวัลให้ วันนี้เราจะมีส่วนผสมให้มาลองประมาณ สิบห้า อย่าง
โว้
Sit back, relax,
อืม
and we're gonna see now what we have for you to try. Okay ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือของที่หม่าม้าจะต้องชิมในวันนี้นะคะ มันจะมีของอยู่หนึ่งอย่างในเนี้ยที่เราไม่ได้ใช้ แต่ว่าหม่าม้าจะได้ชิมทั้งหมดนี่เลย แล้วที่ยากไปกว่านั้น เพราะว่าเรากำลังเจออยู่กับเทพแห่งการทำอาหารใช่ไหม เราจะไม่ไม่ได้มีน้ำให้กินระหว่างทางนะ เพราะฉะนั้นกินเข้าไปเลยค่ะ กินกินกินชิมชิมชิมเข้าไป แล้วก็จะต้องบอกว่าอันนี้คืออะไร แล้วเดี๋ยวจะให้มามาทายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะเอาของพวกเนี้ยมาทำเมนูอะไร งั้นเดี๋ยวให้มาชิมก่อนนะ
อ่า
อย่างแรกนะ
อืม
อู้ยังไงก็ทายถูกเนี่ย
มันก็โอ้มันไม่แน่นะลูกไม่อันนี้ใช่ไหม
อืม เอามาลอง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 
อันนี้ก็คือโอเคมาว่าเป็นดอกดอกกระหล่ำ
ดอกกระหล่ำอิชิจะเห็นอ่ะให้ชิมก่อน
อืม ไม่เห็นไม่เห็นแต่ว่ากลิ่นมันบอกมาดอกกระหล่ำเอาไปสับสับ
อ่ะให้ชิมก่อนอันเดียว
อืมอืม ดอกกระหล่ำ
เรากำลังเจออยู่กับเทพแห่งการทำอาหาร ดอกกระหล่ำที่ farm เป็นเส้นเนาะ อีกทีนึง
อะไรเนี่ย มันเป็นเส้นน่ะนะนะนะเคยอย่าเพิ่งจะติ๊กตอกเร็วสิเดี๋ยวมาคิดอยู่อ่ะ
ให้คำหนึ่ง
อ๋ออืมถั่วงอกถั่วงอก อ๋ออันนี้มันเป็นเส้นไงมันยาวหน่อยไงลูกอะไรนึกออก เออแต่มัน
อ่ะอันนี้อันแรกใช่ป่ะ
อืมถั่วงอกค่ะ
อ่าโอเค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 ต่อไปอันต่อไป ให้ดมก่อน ให้แยงเข้าไปในรูจมูก หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่น
ถูกต้องแล้วค่ะ สองแล้วนะ อ่าต่อไป รับรอง ถ้าไม่มีสิ่งเนี้ยวันเนี้ยไม่อร่อยเลย อะไรนะ อีกทีนึง
ไหนอีกทีสิลูก อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันคุ้นๆนะคุ้นๆนะ
ถ้าคุณคุณก็หม่ำเลยนะหนึ่งสองสาม
โกชูจังเหรอ
โอ้โห โกชูจังเหรอจ๊ะนาย
มันเหมือนมีกลิ่นโชยุอยู่
อืมเป็นอาหารญี่ปุ่นไปซะงั้น
อืมญี่ปุ่นเหรอมันคืออะไร
ได้ได้ได้จะยังไม่บอกจะยังไม่บอก
คืออะไร
อ่ะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนเลยตัวต่อไปตัวต่อไปเนาะอ่ะพร้อมยัง
อ่าค่ะให้มาดมมันยังไม่เห็นได้กินเลย
อีกนิดจะอยู่ในรูจมูกมาละอ่ะดมไม่รู้ชิมเลยแล้วกันมัมมัม
อืม
กรุบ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 อู้มาเป็นเส้นอีกแล้ว
อืมปาปริก้า
ปาปริก้า
อืม
พริกหวานถูกต้องค่ะ
อืม เป็นน้ำซุปเหรอ
ไหนๆก็อันเมื่อกี้คืออะไรวะเดี๋ยวให้ชิมอีกสักทีนึงแล้วกัน
เป็นน้ำซุปเหรอ
จะรู้ไหม
เป็น
อ่ะมัมมัม
อ่ะ อืม ใช่ไหมอันนี้โกชูจังใช่ไหมเนี่ยเผ็ดเผ็ดเนี่ย
ก็อันเดียวกันกับเมื่อกี้
เหรอ
อันนี้อะไร
เต้าเจี้ยวเหรอเต้าเจี้ยว
อ๋ออันนี้เต้าเจี้ยว
อืม
อ๋ออันเต้าเจี้ยวก็เต้าเจี้ยว
อืม
อ่ะอันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอ่ะให้ดมก่อน
อืม
อ่ะหม่ำเลยเหรอ
อันนี้คือดอกกระหล่ำแน่ๆเลย
อันนี้คือดอกกระหล่ำถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อเห็นไหมเผ็ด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 อืม
ไอ้ยาไอ้ยา ไม่ธรรมดาแหมโชว์ความขิงใส่หนูตั้งแต่หนูยังไม่เริ่มทำกับข้าวเลยนะเนี่ยวันนี้จะทำถูกเนี่ยมือไม้สั่นหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ชิมไปครบหมดแล้วนะคะมาทั้ง
นะ อืม
หกวัตถุดิบ เดี๋ยวหนูจะให้โอกาสมาตอบทั้งหมดสองครั้ง รอบแรกอะตอบครั้งนี้ก่อนว่าจะเป็นเมนูอะไร
ต้อง
แล้วก็พอหนูทำเสร็จมาก็ค่อยตอบอีกรอบหนึ่งว่ายังยืนยันคำตอบเดิมอยู่หรือเปล่า
อืมอืม ค่ะ
คิดว่าวันนี้เมนูของคุณจะเป็นอะไรคะ
มันมีแตงถั่วงอก มีดอกกะหล่ำเมนูอะไร
อือฮึ ของโปรดม้า
ของโปรดมาด้วย
อ๋อ
เป็นซุปคงไม่ใช่
ต้องใส่ฮันบกในการกินค่ะ
เกาหลี
ดูซีรีส์จะรู้เลยเหรอว่าฮันบกคืออะไร
อืม ชุดฮันบกไง
ติ๊กตอกติ๊ก
ต๊อกบกกีเหรอ
ตอกบกกีเหรอ
อืม
ยืนยันคำตอบไหมคะ
อืม
คุณยืนยันคำตอบไหมคะ
อือฮึ
คุณได้สีอะไรเดี๋ยวนี้ค่ะงั้นนั่งรอเลยนะคะเดี๋ยวก็จะทำกับข้าวให้กิน
ถ้าบอกมาชอบกินมาชอบกินต๊อกอ่ะ
ระหว่างที่ม้ายังนั่งนึกเมนูไปอยู่นะคะเราก็จะมาทำกับข้าว โดยที่ให้มาฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปต้องทำให้มันสุกก่อน ช่วงนี้มาก็ฟังเสียงทำกับข้าวไปก่อนขออนุญาตใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ เราก็จะผัดนะคะผัดดอกกระหล่ำให้สุกก่อนนะท้องจะได้ไม่อืด ก็ใส่เกลือเฉยๆเพราะว่าอยากให้มันเป็น เป็นตัวหลักในหม้อวันนี้เนอะที่เราจะเสิร์ฟก็ให้มันมีรสชาตินิดนึงก็คือใส่เกลือค่ะเข้าไปหน่อยใส่เกลือทะเลตัวนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือใครที่กิน keto อยู่นะมันเป็นทางเลือกที่ดีมากใช้ดอกกระหล่ำมาทานแทนข้าว ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะผัดเสร็จแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองพอใส่น้ำมันน้อยๆเนี่ยค่ะมันก็ร่วนๆ และนี่คือของทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะเราจะต้องทำให้ทุกอย่างสุกก่อนพอสุกแล้วเนี่ยก็คือแยกไว้เป็นก้อนๆๆๆๆแล้วเราก็ค่อยมาจัดเรียงหน้ากันโอเคเริ่มเลยนะไปที่ของสุกยากก่อนแครอท เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำมันงานิดนึง และสุดท้ายนะคะเราก็จะมาผัดน้ำซอสกันอันนี้เป็นโปรตีนเกษตรค่ะใส่น้ำมันไปนิดเดียวนิดเดียวนะคะ มีกระเทียมค่ะ มา ผัดจะได้หอมหอมผัดกระเทียมให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่ โปรตีนเกษตรเลยค่ะลงไปผัดด้วยกัน พอโปรตีนเกษตรนะคะสุกสักหน่อยนึงแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะซอสถั่วเหลืองนะคะประมาณสองช้อนชา น้ำตาลช้อนชาหนึ่งเพื่อความนัวเนอะโกชูจังมาที่สี่ช้อนชาค่ะปุ๊บ มันแห้งไปใช่ไหมเราก็จะเติมน้ำเปล่าไปหน่อยนะคะ ปุ๊บ ใส่น้ำมันงานะคะไปสักหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ งานิดหน่อย ไหนลองเอาช้อนมาชิมกันดิ อืม มัน มันร้อน มันอร่อยสิ วีแซ่บ อ่ะ เดี๋ยวลองให้มาชิมดูนะคะ นิดนึงมัมมัมแล้ว อาปากมัมมัมหลับแล้วเหรอ กลอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะอาปาก
อ้าปาก
อ่ะ ชิมแล้ว ชิม อ่ะ มานี่ ชิมดิวชิม
ก็อยู่ไหนล่ะใส่ปากมามาสิวะไม่เห็นอ่ะ
นี่ไง
อืมอร่อยค่ะเค็มไปนิดนึงเข้มข้น
<laughs> กั้นใจพูดหรือเปล่าเนี่ยเค็มไปนิดนึง
อืม อืม
เมื่อกี้อุตส่าห์ไม่ได้ใส่เกลือแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้ซอสแล้วนะคะ เรามาประกอบร่างกันดีกว่า เราก็จะมาเสิร์ฟกันนะคะ เอาแบบว่า ให้รู้สึกถึง อยู่ประเทศเขาเลยอะเอาเป็นว่าเราจะ warm ภาชนะก่อน อันนี้ก็คือก็ไปจิกมาไปค้นมาในตู้เนาะในตู้มีพอดี แล้วก็จะมา warm ให้ร้อนร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันงาลงไปหน่อย มันจะได้ไม่ไหม้ แล้วเราก็ใส่ข้าว แต่วันนี้เราเป็น cauliflower คืออะไรนะ ดอกกระหล่ำใช่ไหมอ้าว ดอกกระหล่ำที่สุกแล้วอะเปิดไฟเบาๆไว้นะ เดี๋ยวกระทะเราไหม้ แต่ละสีเนี่ย เอาไว้คนละมุมกันนะคะ เอาของทุกอย่างนะคะ มาจัดวางเรียงกันในชามนะ แล้วซอสที่ทำไว้นะคะ ก็เอามาวาง สวยงาม ไข่แดง โรยงาสักเล็กน้อย มาคิดว่ามาพอจะเดาเมนูออกยังคะ
อันนี้มันเป็นอาหารเกาหลีใช่ไหม
อือหือ
นะว่ามันจะเป็น bibimbub หรือเปล่า
bibimbub เหรอ
อืม
ตอนแรกเป็นต็อกบกกี้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เป็น bibimbub
ใช่
คุณยืนยันคำตอบของคุณไหมคะ
ใช่
แน่ใจไหมคะ
แน่ใจ
นี่ทายนี่กะจะเอาของรางวัลใช่ไหม ของรางวัลวันแม่ใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้โห
บอกเลยบอกเออใช่ใช่มันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะเออ
งกไม่เบานะเราเนี่ย แล้วกินให้หมดนะ
โอเคค่ะ
จะกินหมดเปล่า
มอส
ข้าวเช้ากินยังวันนี้
ยังค่ะ
ยัง อ่ะ เปิดเตาแล้วนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ทาดา
อืม
ค่อยๆลืมตา อันนี้ไม่ใช่หม้อแม่นาค ไม่ใช่หม้อแม่นาคอย่าตกใจ
ค่ะ อืม
มาม่าทายว่าสิ่งนี้คือ bibimbub นะคะ
อืม
คืออะไรนะ ภาษาไทยข้าวยำเกาหลีพร้อมไหม
อืม
มาดูพร้อมกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ปะดา
อืม
นี่แดจังกึมมาเองเลยนะเนี่ย
<laughs>
เนื่องด้วยหม่าม้า ไม่ทานไข่ดิบนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไข่ดิบเนี่ยแยกออกมาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะคลุกให้ดู ก่อนทานข้าวยำนะ ก็ต้อง คลุกให้นัวก่อนนะคะ เราจะโรยต้นหอมสักนิดนึง บ้านเราชอบกินต้นหอมดิบๆ โอเค อู้หู อ่าคลุกก็ใกล้จะเข้าที่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว เรามาชิมกันดีกว่า อดใจรอไม่ไหวแล้วเนี่ย หลังจากที่รอมาประมาณ สามสิบห้า ชั่วโมง แล้วหลับไปประมาณ สี่ รอบ อ่ะ ตักให้เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นเมนูสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ นี่ ไม่มีข้าว อันนี้ไฮไฟเบอร์ ผักเนี่ย เจ็ดแปดสีใส่เข้าไป แล้วก็คิดว่าซอสที่ใส่ไปนะไม่น่าจะเผ็ดเกินไปเนอะอ่ะ
อืมค่ะ
มาลองชิมดูสินะ
โอเค อืม
ชิมบ้างสิ
มาทายถูกไปกี่อันเนี่ยทายถูกกี่อย่าง
สรุปก็คือมาทายถูก
อืม
เดี๋ยวต้องมีการอัญเชิญของรางวัล
ยังไงคะมาจะชิมแล้วนะเลยค่ะ
ไหนมัมมัม
ทานดู
มาจะโซยอ
ไอ้นี่คือมันมันไม่ละลายในปากนะคะแต่ว่ามันได้ความกรุบกรอบของผักด้วยนะมันสดด้วยนะคะมันหวานด้วยเนาะมันหวานนะคะหวานผักมากเลยค่ะกรอบด้วยผักก็กรอบนะคะ
อืม
อร่อยดี
แล้วก็หอมน้ำมันงาเนาะ
ใช่น้ำมันงาจะหอมมากเลย
อืม ถึงว่าบ้านนี้ผมสวยกันทั้งบ้าน หงอกตั้งแต่ ยี่สิบห้า กินน้ำมันงาเยอะไปหน่อย ตอนแรกเนี่ยคือจะเห็นว่าช่วงที่กิ๊กผัดใช่ไหมคะ ก็มีการใส่เกลือเข้าไปบ้างเนอะตอนที่ผัดอะไรเงี้ย แล้วเนี่ยเค็มไหม
ไม่เค็มค่ะไม่เค็มไม่เค็มเลย
ไม่เค็มเลย เพราะว่าใส่เกลือน้อยมากจริงคือใส่เพื่อให้มันชูรสชาติความหวานของผักอะ
อืม
ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็คือถ้าผูกว่าเป็นที่สูตรต้นตำรับอะค่ะ
อืม
เขาก็จะเอาไปหมักเกลือก่อน เพื่อให้น้ำมันออก แล้วก็มาผัด พอตอนผัดเนี่ย คือเวอร์ชั่นที่บ้านเราทานเนี่ย ก็คือพยายามให้แบบน้ำมันน้อย เกลือน้อยที่สุดแล้ว แต่ในขณะเดียวกันคือเนื่องจากวันนี้มันเป็นผักเยอะเนอะ ข้าวยำเกาหลีเนี่ยค่ะ หรือ bibimbub เนี่ย เป็นอาหารสุขภาพของคนเกาหลี เพราะฉะนั้น อะไรที่แบบผักเหลือๆในตู้ค่ะ เอามาทำได้เลย แต่ว่าเทคนิคก็คือต้องมีผักหลายๆสีนะ เราแค่ twist นิดนึงโดยการที่แบบใช้ของที่มัน
ค่ะ
healthy ขึ้นคือไม่ได้ใช้ข้าวขาว
อืมอืม ค่ะ
ใช้เป็นผักเป็นดอกกระหล่ำแทน
อืม
แล้วก็ใช้โปรตีนเกษตรค่ะ แทนเนื้อสัตว์ อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
อืม
มาชิมกันนะคะลองทำดูค่ะ
วันนี้ผ่านไหมกับข้าวให้แม่กิน
ผ่านค่ะลูกผ่านโอ้อย่างนี้สบายมากเบาตัวแล้วค่ะลูกอืม
เอาก็เดี๋ยวให้เวลาม้ากินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมีการอัญเชิญรางวัล
ค่ะ
เพราะว่าในแม่ทายถูกดูซิว่าของรางวัลจะเป็นอะไรรับรองปลื้มปิ่มเห็นแล้วต้องกรี๊ดกรี๊ดดังๆ
อืม อ๋อ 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 ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะ
รางวัลที่ภูมิใจนำเสนอมามานะคะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย ไม่เคยได้รางวัลวันแม่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะได้รางวัลก็เลย
อยากได้อะไร มีคิดไว้ในใจไหม
โอ้หลายอย่างเลยค่ะแต่ว่าอืมเหรอคะคล้ายๆทองใช่ไหมโอเค
คล้ายๆทองแหละวันนี้คล้ายๆทอง ใช่ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไอ้จุก
ลืมตาได้ยัง
ได้แล้ว
ว้าว นี่รางวัลเหรอเนี่ย
เลี้ยงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ โอ้
อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นที่ปลูกล็อตแรกเลืยค่ะที่ได้ในไร่ก็เก็บทันพอดีแมงกินนิดหน่อย
อ มอ๋อ ค่ะ อืม อืมค่ะออร์แกนิกเลยค่ะ
ก็ เอามา
อืม
เอามาเขาเรียกอะไรเอามาอบ
เอามาอบเอามาอบใช่ไหมคะ
ไว้ให้มาเมื่อประมาณสามวันที่แล้วให้มันเข้าเนื้อเลยทีเดียว
โอเค
รับรองอร่อย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นเบนิฮารุกะที่ปลูกในไทยนะคะ
อ๋อมันญี่ปุ่น ค่ะ
ที่ปลูกที่ farm เรานี่แหละ
อืม ค่ะค่ะโอ้ขอบคุณค่ะลูกโอ้โห
และให้มันไงเพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะอ๋อให้มัน ค่ะเพราะอะไรคะ
มันอร่อยมาก
มันอร่อยมากโอเคค่ะอืม
ก็เลยให้
ค่ะ
ของสุขภาพกับ
ค่ะ ดีจังเลยค่ะดีจังเลยค่ะนะคะอบให้เรียบร้อยเสร็จขอบคุณนะคะลูกโอ้
มา
อ๋อทองเลยลูกสีเหลืองทองเลยนะคะ
ก็บอกแล้วว่าทองทองทอง
ค่ะอ๋อ อืมสีสวยค่ะสีสวย
มามา
หวานเหนียวอร่อยค่ะหวาน
อร่อยไหม
มันมันนุ่มนะลูกนะมันนุ่มอืมแล้วมันนุ่มๆหนึบๆอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมสุขสันต์วันแม่ค่ะทุกค
ค่ะขอบคุณ
น
ค่ะ
Happy Mother's Day
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ